ดงรักภูษาแดงต้นฉบับตอนที่210อนุรักษ์ถูกตำรวจจราจรเรียกให้หยุดเขาอ้อนวอนจะรีบไปแต่รถสตาร์ทไม่ติดจึงเปิดประตูวิ่งอย่างไม่คิดไปยังวัดกุลเทวีเขาคิดถึงเปรนาแล้วร้องไห้บาจาดเตรียมที่จะแต้มไรผมของเปรนาทันใดอนุรักษ์เข้ามาหยุดบาจาดและผลักบาจาดออกเทน้ำลงบนกองไฟอนุรักษ์จับมือเปรนาขอร้องให้นักบวชเริ่มพิธีกรรมอนุรักษ์เปรนากอดกันสารภาพรักอนุรักษ์จุดกองไฟและพากันเดินรอบกองไฟอนุรักษ์ดุเปรนาที่หวาดกลัวนายบาจาดถามว่าทำไมเธอถึงไม่เปิดเผยความจริงให้เขารู้เขาจะได้จัดการเรื่องนี้เองอนุรักษ์เปรนาทำพิธีแต่งงานเสร็จอนุรักษ์กำลังจะเติมไรผมเปรนาทันใดทุกอย่างก็สลายไปหมดเป็นเพียงแค่ความฝันของอนุรักษ์เท่านั้นอนุรักษ์รู้สึกตัวตัวเองยืนตากฝนอยู่มียายแก่กางร่มให้เขาเขาขอบคุณและวิ่งไปยังวัดกุลเทวีทันใดมีรถมาชนจนอนุรักษ์รอยกระเด็นตกลงมากลางถนนหมดสติบ้าจ่าเติมซินดูที่ไรผมเปรนาเปรนารู้สึกแปลกๆเมื่ออนุรักษ์ได้รับบาดเจ็บและเอ่ยชื่อเธอฝ่ายเนวี่กำลังจะนำตะเกียงไปไว้ที่วัดในบ้านลมพัดเปลวไฟดับบรรดาแขกผู้หญิงบอกว่าเป็นลางร้ายเนวี่รู้สึกกังวลแทนอนุรักษ์จากนั้นเนวี่ก็ติดต่อวีนาวีนาชิวานีและครอบครัวกำลังยุ่งอยู่กับการเตรียมตัวกำลังจะไปถึงครอบครัวบาสุเนวี่เป็นห่วงอนุรักษ์มากวีนาก็เปิดเผยว่าอนุรักษ์ไม่ได้มาที่นี่ฝ่ายเปรนาไม่ได้รับโทรศัพท์ของพวกเขาเช่นกันเนวี่อนุพันธ์รู้สึกเป็นกังวลอนุรักษ์ถูกชาวบ้านพานำตัวส่งโรงพยาบาลอย่างเร่งด่วนขณะที่เปรนาลงจากวัดนั่งรถมาตามถนนเส้นเดียวกันรถจอดสอบถามอุบัติเหตุแต่ไม่เห็นอนุรักษ์เพราะว่ามีคนมุงและกางร่มบังบาจาดให้คนรับไปต่อเพราะพวกเขาเพิ่งแต่งงานกันไม่ควรจะติดอยู่ในสถานการณ์เหตุการณ์แบบนี้เปรนาสั่งให้หยุดรถและเดินลงไปลูกน้องบาจาดก็กางร่มให้เปรนารู้สึกว่าคนที่ประสบอุบัติเหตุเป็นคนที่เกี่ยวข้องกับเธอดงรักภูษาแดงต้นฉบับตอนที่211เปรนาลงมาดูว่าผู้บาดเจ็บเป็นใครแต่ก็กลับมองไม่เห็นหน้าเพราะว่าคนที่กางร่มบังและฝนตกหนักบาจาดลงมาขอให้เปรนารีบเพราะมีพิธีกรรมอื่นและจะไปสายเปรนากลับไปขึ้นรถต่อมาพิธีกรรมกำลังเริ่มเปรนาได้รับโทรศัพท์จากชีวานีเธอโกรธถามหาอนุรักษ์เปรนาบอกไม่รู้ถามว่าเขาสบายดีไหม ชิวานีบอกเธอรู้ว่าเปรนากำลังนั่งอยู่ในมณฑปเปรนาโกหกทุกคนไปแต่งงานกับบาจาดทำแบบนี้ได้อย่างไรเปรนาประหลาดใจที่ชิวานีรู้เรื่องนี้ได้อย่างไรเปรนาบอกเธอทำเพื่อประโยชน์ทุกคนชิวานีถามว่าใครให้สิทธิ์เปรนาที่จะมาตัดสินชีวิตของคนอื่นปรากฏว่าโรนิตคือแหล่งข่าวของชิวานีเขาหันยิ้มขยิบตาให้ชิวานีก่อนจะขึ้นรถขับออกไปชิวานีบอกเปรนาว่าอนุรักษ์กำลังตามหาเธออย่างบ้าคลั่งเพื่อไปหยุดงานแต่งงานเธอที่วัดเปรนาก็นึกถึงเหตุการณ์ที่เกิดอุบัติเหตุเธอเชื่อมโยงเรื่องราวต่างๆเข้าด้วยกันตระหนักได้ว่าอนุรักษ์คือคนที่ประสบอุบัติเหตุบ้าจาดรอเปรนาเข้าพิธีเธอเดินมาช้าๆมือตกไม่อาจจะถือมือถือได้อีก นักบวชกำลังจะเข้ามาแต้มสินดูที่หน้าผากเปรนาเธอตัดสินใจวิ่งออกไปโดยไม่หันหลังกลับมาเพื่อจะตามหาอนุรักษ์บ้าจาดโกรธและเดินเข้าไปในบ้านนักบวชบอกว่าเป็นลางร้ายเปรนาลื่นล้มโบกรถแท็กซี่และไปถึงที่เกิดเหตุแสดงรูปในมือถือให้คนรอบข้างดูและถามถึงเขามีชายคนหนึ่งจำได้บอกว่าชายคนนี้ประสบอุบัติเหตุและได้ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลประจำเมืองแล้วเปรนารีบไปโรงพยาบาลโล่งใจที่รู้ว่าตอนนี้เขาสบายดีแล้วอนุรักษ์ยังคงนอนหมดสติอยู่บนเตียงมีผ้าพันที่ศีรษะเปรนานั่งลงข้างๆเขาขอโทษเขาสำหรับการกระทำของเธอเธอกุมมืออธิบายเหตุผลให้เขาฟังว่าเธอทำร้ายหัวใจเขาเธอเสียใจเช่นกันแต่เธอทำเพื่อเขาแบบนี้จะเรียกว่าโกงหรือไม่เพราะเธอไม่มีทางเลือกอื่นเขาเองก็เคยแต่งงานกับโกโมริกาเพื่อช่วยเธอเธอจะดีใจถ้าเขายังมีชีวิตอยู่ขณะที่เปรนาพิงศีรษะลงบนอกเขาเธอจะหนักได้ว่าเธอไม่สามารถเข้าใกล้เขาได้เพราะตอนนี้เธอแต่งงานแล้วหมอเข้ามาถามว่าเกิดอะไรขึ้นเปรนาถามหมอหมอบอกว่าอนุรักษ์ปลอดภัยแล้วและเพิ่งฉีดยาไปเปรนาปล่อยมือจากอนุรักษ์และเดินออกจากห้องไปพร้อมกับหัวใจที่แตกสลายชิวานีกลับเข้าบ้านเห็นครอบครัวกำลังเพลิดเพลินวีนากำลังร้องเพลงชิวานีร้องไห้อย่างขมขื่นที่เห็นความสุขของครอบครัวเธอไม่รู้จะบอกครอบครัวอย่างไรชิวานีเสียใจ ที่เปรนานอกใจอนุรักษ์เธอจึงโทรหาเปรนาอีกครั้งและซักถามชีวานีโกรธเปรนามากกับสิ่งที่เธอทำกับอนุรักษ์บอกว่าการกระทำครั้งนี้จะทำลายอนุรักษ์อย่างสิ้นเชิงและเขาจะตายถ้าไม่มีเธอเปรนาบอกสิ่งที่เธอทำลงไปนั้นเพื่ออนุรักษ์และทุกคนและตอนนี้เธอเป็นภรรยาของคนอื่นแล้วดงรักภูษาแดงต้นฉบับตอนที่ 212 อนุรักษ์เปรนายังมาไม่ถึงสถานที่จัดงานเนวี่ปลอบโมหินีว่าพวกเขากำลังมาอนุพันธ์รับโทรศัพท์จากชีวานีที่น้ำตาคลอเบ้าแต่ยังไม่ได้อธิบายอะไรอนุพันธ์ก็มัวคุยงานเนวี่รับสายมาคุยกับชีวานีจึงได้รู้ว่าอนุรักษ์อยู่ที่โรงพยาบาลโมหินีตกใจกังวลทุกคนก็รีบพากันไปโรงพยาบาลในเมืองอนุรักษ์ตื่นขึ้นบอกเปรนามาพบเขาหรือไม่เขารู้สึกถึงการปรากฏตัวของเธอในห้องหมอโกหกว่าเธอไม่ได้มาเพราะเปรนาขอร้องหมอเอาไว้อย่าทำให้อนุรักษ์มีความหวังลมๆแล้งๆฝ่ายบ้าจาดและแขกคนอื่นยังคงรอคอยเจ้าสาวคนใหม่กลับเข้ามาในพิธีบ้าจาดกล่าวว่าเขาเชื่อมั่นในตัวเปรนาอย่างเต็มที่ว่าเธอจะกลับมาเพราะเธอซื่อสัตย์มากในที่สุดเปรนาก็กลับมาทั้งคู่ก็ทำพิธีที่ค้างอยู่จนเสร็จสิ้นสมาชิกครอบครัวของอนุรักษ์มาเยี่ยมเขาถามเขาด้วยความเป็นห่วงอนุรักษ์บอกเขาเจ็บปวดมากแต่ไม่ใช่เพราะอาการบาดเจ็บแต่เป็นเพราะเปรนาหลอกลวงเขาทิ้งเขาไปแต่งงานกับบาจาดอนุรักษ์ร้องไห้โฮถามแม่ว่าทำไมเปรนาถึงแต่งงานกับบาจาดในเมื่อแม่รักเขามากขนาดนี้ เปรนาโทรหาชีวานีถามว่าอนุรักษ์ดีขึ้นแล้วหรือยังชีวานีสบถด่าเปรนาที่ทำกับอนุรักษ์แบบนี้พร้อมบอกว่าไม่อยากเชื่อเลยว่าตัวเองเป็นน้องสาวและไม่เข้าใจเหตุผลของเปรนาที่ทำแบบนี้วีนาเข้ามาในห้องชีวานีรีบวางสายจะพากันไปรับเปรนาเพราะว่าดึกมากแล้วชีวานีพยายามจะบอกความจริงเรื่องเปรนาแต่มุยนีถึงบ้านตะโกนเสียงดังอยู่ด้านล่างวีนาและชีวานีก็รีบลงไปข้างล่างชีวานีคิดว่ามุยนีรู้ว่าเปรนาแต่งงานกับบาจาดแล้วมุยนีตะโกนใส่วีนาถามว่าเปรนาอยู่ไหนวีนาถามว่าเกิดอะไรขึ้นมุยนีถามว่ามีแขกมาร่วมงานได้เงินไปเท่าไหร่เปรนาโลภมากแต่งงานเพื่อสนองความโลภวีนาถามว่าเกิดอะไรขึ้นมาคุยกันและหาทางออกกันน่าจะดีมุยนีบอกว่าเธอกำลังบอกว่าเปรนาแต่งงานกับบาจาดยังมีหน้ามาถามว่าเกิดอะไรขึ้น วีนาบอกเปรนาคือความภาคภูมิใจของเธอ เธอไว้ใจเปรนา เปรนาจะไม่ทำผิดพลาดแบบนั้น วีนาคิดว่าโมฮินีมาที่นี่เพื่อจะหยุดงานแต่งงาน โมฮินีไม่สามารถทำให้ชื่อเสียงของเปรนาแปดเปื้อนได้ เธอจะทำลายความสัมพันธ์นี้ อนุรักษ์กับเปรนาจะไม่แต่งงานกัน ในเมื่อโมฮินีไม่เคยชอบเปรนาเลย เธอก็จะทำลายความสัมพันธ์นี้ และยังพูดจาไม่ดีเกี่ยวกับเปรนาอีก กำลังจะไล่โมฮินีไป เนวี่เข้ามาบอกว่าโมฮินีพูดไม่ผิด เปรนาแต่งงานกับคุณบาจาดแล้ว วีนาปฏิเสธที่จะเชื่อ